พ่อ ทำไมพ่อถึงจีบแม่ติดคะ
ทำไมพ่อถึงจีบแม่ติดอะเหรอ แม่เขาเป็นคนต่างจังหวัดที่เพิ่งย้ายมา พ่อเจอแม่ที่โรงเรียนตอนสมัยม.ปลาย พ่อกับแม่ก็ได้เป็นเพื่อนกัน ตอนนั้นน่ะ มีคนมาจีบแม่เขาเยอะมากเลยนะ
เธอ เราขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหม
แม่เขาสวยมากเลยนะตอนนั้น ยิ้มทีนะ เหมือนดอกไม้ที่กำลังบานเลย
ทำไมพ่อถึงได้รู้ขนาดนั้นคะ
พ่อก็แอบมองแม่เขาอยู่ละสิ ก็เลยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแม่เขา แล้วก็รู้ด้วยว่าแม่เขาน่ะชอบกินขนมหวานมาก พ่อก็เลยคิดว่าจะทำข้าวเหนียวหน้าควายลุยของสรรคบุรีไปให้แม่เขา
แล้วมันทำยังไงอ่ะพ่อข้าวเหนียวเนี่ย
ก่อนอื่นก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวก่อน แล้วก็ตั้งน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียว ใส่ดอกอัญชันลงไปด้วยนะ สีได้สวยๆ คนไปเรื่อยๆจนกว่าสีจะออก ขั้นตอนต่อไปเป็นการมูนข้าวเหนียว โดยการเอาน้ำกะทิกับข้าวเหนียวมาผสมกันไงล่ะ
แล้วทำไมพ่อถึงทำข้าวเหนียวควายลุยที่เป็นขนมของสรรคบุรีไปจีบแม่ล่ะ บ้านเกิดแม่คือที่ภูเก็ตไม่ใช่หรอ
นี่แหละ อาหารบ้านฉันในจานบ้านเธอ พอแม่เขาเป็นคนต่างถิ่น ขนมนี้มันเลยทั้งแปลก ใหม่ และอร่อย ทำให้แม่เขาประทับใจไงล่ะ พอมูนข้าวเหนียวเสร็จก็พักไว้ก่อน แล้วไปนั่งกวนไส้ขนมที่ทำจากถั่วผสมกะทิ พ่อก็นั่งกวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะข้นๆหนืด
แล้วขนมกวนนานไหมพ่อ
ๆ ไม่นานนะ พ่อรอแม่มาครึ่งชีวิตพ่อยังรอได้เลย
เลี่ยนกว่าขนมก็พ่อแล้วล่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการตักใส่ถ้วยให้สวยๆ แต่จริงๆแล้วพ่อไม่ได้ทำไปให้เพราะแค่ว่าแม่เป็นคนต่างถิ่นหรอกนะ ข้าวเหนียวหน้าควายลุยเป็นขนมพื้นบ้านของสรรคบุรีที่มีรสชาติหวานเค็มพอดี เหมาะสำหรับการแสดงความจริงใจ แถมชื่อแปลกทำให้จดจำได้ง่าย การทำขนมไทยไปให้มันก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจและความใส่ใจ เพราะขั้นตอนมันทั้งพิเศษและพิถีพิถันในการทำ เหมือนที่แม่เขาพิเศษสำหรับพ่อไง
แม่นี่โชคดีมากเลยเนาะ
พอทำขนมเสร็จ พ่อก็ปั่นจักรยานเอาขนมไปให้แม่เขาที่บ้าน ถึงจะไกลหน่อยแต่ก็ยังปั่นไป แต่ดูเหมือนจะมีคนคิดแบบเดียวกันกับพ่อนะ
แก้ว แก้ว เราซื้อขนมให้
ขอบคุณนะ แต่ทีหลังไม่ต้องให้ก็ได้ เราเกรงใจ
ไม่เป็นไร เราเต็มใจให้
ขอบคุณมากนะเอก
พ่อบอกแล้วว่าแม่เขาเนื้อหอม ใครๆก็ชอบ แต่ยังไงแม่เขาก็เลือกพ่อนะ แก้ว แก้ว
เรืองมาทำอะไร
เราทำขนมข้าวเหนียวหน้าควายลุยที่แก้วชอบมาให้อ่ะ แต่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ เรืองแค่อยากลองเอามาให้ชิมดู
โห เรืองทำเองเลยเหรอ
ใช่ ทำยากมากเลยนะ
ขอบคุณมากนะ
ข้าวเหนียวกลิ่นหอมหวานไม่เคยจาง คล้ายใจนางที่ตรึงจิตไม่เฉลียว หากเจ้าพร้อมให้ลองรักไม่ลดเลี้ยว จะรักเดียวชั่วไปนิรันดร พ่อ พรุ่งนี้วันพระ เราทำขนมไปทำบุญให้แม่กันมั้ย